มีหลายคน inbox มาถามพี่นุนะครับว่าตอนที่ยิงแอด GMV Max เนี่ยเราตั้งงบประมาณเช่นวันละ 20,000 บาท แต่ทำไมตอนยิงแอดจริงๆ มันกินไปแค่ 4,000 บาทจริงๆ พี่นุมีคำตอบมาให้ครับ ปัจจัยในการที่เราจะยิงแอด GMV Max มันจะมาจาก 2 ตัวหลักๆเลยก็คือเขาเรียกว่าตัวสินค้าแล้วคอนเทนต์คอนเทนต์จะมีจำนวนที่มากพอและต้องเป็นคอนเทนต์ที่ขายได้ ส่วนตัวสินค้าต้องเป็นสินค้าที่เคยขายมาได้แล้วจำนวนมากๆ แต่ถึงกระนั้นปรากฏว่ามันยังไม่ค่อยกินเงิน ให้เราลองไปเปลี่ยนโหมดจากการที่ยิงแอดเป้าหมาย ROI ให้กลายเป็นนำเสนอสูงสุด แบบเนี้ยมันจะเข้าสู่โหมดของ Max Delivery คือเน้นของการนำส่งให้คนที่เจอสินค้าของเราเยอะๆ แต่ไม่ได้ประกันนะว่าตัว ROI เราจะได้กำไรเท่าไหร่ ลองไปทำแบบนี้ดู รับรองว่ากินเลยแน่นอน แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะนั่นก็คือเราเห็นแล้วล่ะว่าตอนที่เรายิงแอดไปเนี่ยมันมีคลิปที่ขายดี ให้เราทำการ boost เพิ่มที่คลิปตัวนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มเงินที่ระดับของตัวแคมเปญซึ่งวิธีการนี้พี่นุ้มมองว่าเป็นวิธีที่ฉลาด เพราะเราสามารถจะไปเพิ่มเงินให้กับตัวที่มันทำเงินได้ดีกว่าใครนะครับสนใจอยากจะลงลึกไปมากกว่านี้ ตอนนี้พี่กำลังจะเปิดคอร์สสอนสดรับจำนวนจำกัดในเรื่องของการทำโฆษณาใน TikTok Shop แบบ GMV Max มีเรื่องของ AI เรื่องของคอนเทนต์และอีกหลากหลายเทคนิคเลย ใครสนใจทักไลน์มาได้เลยที่ @DigitalNook Academy ครับ